วงในเคลียร์ดราม่าเวียร์เบลล่าปมคบซ้อนที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน จากประเด็นที่พระเอกดังเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศกับเบลล่าราณีแคมเปนที่เลิกกันแล้วมีดราม่าเรื่องคบซ้อน หลังจากที่หนุ่มเวียร์มีข่าวลือว่ามีคนคุยเป็นสาวนอกวงการวิกกี้โปรไฟล์หน้าที่การงานไม่ธรรมดา ซึ่งต่อมามีการยืนยันด้วยภาพและทริปเที่ยวแบบครอบครัว ระหว่างเวียร์และวิกกี้เป็นการยืนยันชัดเจนว่าคบหาดูใจกัน จนกระทั่งวันนี้หนึ่งกรกฎาคมหกห้าหนุ่มเวียร์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อและประกาศแต่งงานฟ้าผ่ากับวิกกี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกห้าที่จะถึงนี้ต่อมาอั๋นภูวนาถและแขกและคณะปั้นวิชัยหรือคำปากาได้รายงานข่าวข้างต้นผ่านรายการข่าวจบคนไม่จบในหัวข้อรักนี้ดีที่สุดเวียร์ประกาศลั่นระฆังวิวาห์อั๋นภูวนาถกล่าวอีกว่ามีคนพูดว่าจริงๆเขาแยกกันมานานมากแต่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวหรือประกาศข่าวว่าเลิกกันแล้วแต่ในวงในที่เห็นเขาปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านงานที่เขายังรับคู่กันอยู่เขาแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้วตนไม่ได้บอกว่าเขาโกหกแต่เขาอาจจะรักษาใจหรือรู้สึกว่าค่อยๆให้ความห่างมันสื่อสารไปสู่ประชาชนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาไม่ผิดที่จะทำแบบนั้นเขาไม่ได้โกหกอะไรเขาไม่ได้โกหกว่ายังรักกันดีถ้าย้อนกลับไปดูเขาจะพูดกลางๆด้านคำปากากล่าวว่าตนรู้สึกว่าต่อให้เขาโกหกมันไม่ใช่ประโยชน์สาธารณะเขาไม่ได้โกหกเรื่องงบประมาณถ้าโกหกแบบนี้ประชาชนเดือดร้อนเพราะเป็นเงินภาษีของเราแต่ถ้าเขาจะโกหกเรื่องส่วนตัวเรื่องของเขาเขาจะเลิกกับใครจะชอบใครจะออกงานเพื่อภาพลักษณ์ออกงานเพื่อรับเงินจากลูกค้าต้องแกล้งเป็นแฟนกันไปก่อนมันก็เรื่องของเขาควรจะขอบคุณเขาที่เขามีชีวิตคู่รักๆเลิกๆให้เราได้เสพข่าวบันเทิงของเขาเพื่อมาเติมเต็มชีวิตอันแห้งแล้งและน่าเบื่อของเราทุกวันนี้เราต้องขอบคุณดาราทุกคนที่มีชีวิตอันมีสีสันทำให้ชีวิตที่น่าเบื่อของเรามีอะไรให้เมาส์เราเป็นผู้บริโภคเราต้องแยกแยะให้ได้ว่าสิ่งนี้เรากำลังเสพความบันเทิงจากชีวิตคนในแวดวงบันเทิงอย่าไปต่อว่าเขาเขาไม่ได้โกหกบนภาษีของเราอย่าไปจริงจังมากหากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ